ขับรถประวัติดีไม่เคยชนได้ส่วนลดยังไงมาฟังกันค่ะ กรณีที่เรานะคะทำประกันรถยนต์แล้วไม่เคยเคลมเลย หรือเคยแต่เราเนี่ยเป็นฝ่ายถูก และบริษัทประกันสามารถเรียกค่าเสียหายจากฝ่ายผิดได้ ในปีแรกค่ะ เราจะได้ส่วนลด 20% ของเบี้ยประกันภัยในปีที่ต่ออายุ เช่น เบี้ยประกันปีแรก 12,000 บาท ปีต่ออายุเบี้ยประกัน 10,000 บาท เราจะได้ส่วนลด 2,000 บาท คือ 20% จาก 10,000 นะคะ ไม่ใช่คำนวณจากเบี้ยประกันปีที่ผ่านมา ประวัติดี 2 ปีติดต่อกัน ได้ส่วนลด 30% 3 ปีติดต่อกัน ได้ส่วนลด 40% และ 4 ปีติดต่อกันหรือมากกว่านั้นจะได้ส่วนลดสูงสุดที่ 50% แล้วถ้ามีเคลมล่ะ จะโดนเพิ่มเบี้ยยังไง ติดตามในคลิปหน้าค่ะ สนใจประกันชั้นหนึ่งสอบถามได้ค่ะ ครูเอ๋ วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล